เราจะปรับภูมิทัศน์ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรยังไงมีให้ติดตามแน่นอนครับ ข้างหลังที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือ Australian Cottage ครับทำ cottage ไปทำ cottage มาทำสวนไปทำสวนมาที่งอก ต้นใหญ่ที่มันผุเนี่ยมันอยู่กับผมมาตั้งแต่เกือบ10 ปีแล้วแหละเพราะว่ามันก็อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับแต่มันถึงเวลาของเขาแล้วบ๊ายบายนะ เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ต้นเนี้ย ไปครับไป ถือโอกาสเคลียร์พื้นที่เนี่ย <laughs> ไปเจอกองขยะอยู่ในกองหญ้าของที่แปลงนี้ก็เลยขนทิ้งหมดข้างหลังที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือ Australian Cottage ครับทำ cottage ไปทำ cottage มาทำสวนไปทำสวนมาที่งอกที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับก็เลยต้องมาปรับภูมิทัศน์อย่างที่บอกต้องมาเคลียร์พื้นที่แล้วก็อย่างที่ต้นนี้ที่เห็นเนี่ยจริงๆฟอร์มเขาสวยใหญ่ยักษ์มากเลยแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยทั้งปลวกแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยที่งัดออกมาเจอด้วงด้วยคือด้วงกินคือเราก็ต้องเคลียร์ให้หมดแล้วก็ระหว่างที่กำลังขุดขยะอยู่ตรงนั้นมาดูตรงนี้กันดีกว่า ต้นนี้งานช้างต้องค่อยๆขุดดินขึ้นมาแล้วก็ย้ายเขาออกไปไม่ได้ล้อมเขาบอกเสียดายอยากล้อมแต่มันไม่มีใครเอาไปไงค่าใช้จ่ายมันแพง ต้นใหญ่ที่มันผุเนี่ยมันอยู่กับผมมาตั้งแต่เกือบ10 ปีแล้วแหละเพราะว่ามันก็อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับแต่มันถึงเวลาของเขาแล้วบ๊ายบายนะ เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ต้นนี้อันนี้จะล้มทั้งต้นหรือว่าตัดก่อนครับอ๋อโอเคเอาดินออกหน่อยแล้วเขาแต่งกิ่งมันถึงได้ง่ายเนาะทีมงานมาตัดกิ่งย่อยลงมาก่อนแล้วค่อยขุดเอารากออกมันจะง่ายกว่าแต่ตอนนี้คือเขาขอให้เอาดินออกอีกนิดนึง เอาลูก ไม่เคยมีลูกเลยแต่ตอนนี้พอเราจะเอาเขาออกดูเหมือนมันมีเม็ดเม็ดน่ะขอโทษนะ ตกลงเราเอาไงกับต้นนี้
เนี่ยเขาจะลองไปตั้งที่บ้านเขาดูเผื่อมันรอดนะครับ
เอาจริงหรือเปล่าโอ้ยดีใจมากเลยแต่เราก็ต้องทริมเขาใช่ไหมโอ้เป็นข่าวดีเพราะว่าน้องที่เขาเอารถเฮียบมาเนี่ยเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าที่บ้านเขามีที่ก็เลยล้อมตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราจะทริมเขาแล้วก็เอาไปตั้งที่บ้านต้นนี้รอดดีใจด้วยเพราะว่าพี่อยากจะยกให้ใครไม่มีใครมาเอาเพราะว่าการล้อมต้นไม้มันมีการลงทุนทั้งค่าล้อมทั้งเวลารวมทั้งเนี่ยค่ารถมันไม่คุ้มแต่วันนี้จ้างรถเข้ามาเคลียร์พื้นที่แล้วเขาอยากได้ต้นนี้เนี่ยผมดีใจมากๆเลยเพราะจริงๆก็แอบสงสารเขาอยู่มันคือต้นหมักเม่า ไปอยู่ที่สวยๆนะลูก ทำไมเขาเขี่ยเหมือนแค่ขี้ฟันเลยนะแบบว่าเหมือนคนอารมณ์แบบเขี่ยขี้ฟันออกอะมันง่ายมากเลยเดี๋ยวขอไปคุยกับเขาก่อนดีใจด้วยนะได้ไปอยู่บ้านใหม่นะเนี่ยไปออกลูกออกผลให้เขากินนะตอนนี้เห็นมาตั้งแต่เขาเล็กๆตอนที่จะเคลียร์พื้นที่ก็ยังแอบทำใจอยู่ว่าโอ้เสียดายเขาวันนี้เลยต้องบอกว่าดีใจมากที่มีคนรับเขาไปเลี้ยงต่อนะครับ เหมือนคนประสาทไม่ดีนะคุยกับต้นไม้ ต้องคุยกับเขาหรือเปล่าเวลาเราจะปลูกต้นไม้เราจะทำสวนไม่กำลังจะบอกว่าเอาจริงๆคนที่ทำสวนเนี่ยจะเข้าใจเหมือนคนเลี้ยงหมาก็ต้องคุยกับหมาแล้วหมาจะคุยกันรู้เรื่องเหมือนที่ผมเลี้ยงเขาทั้งหลายเนี่ยผมก็คุยกับเขาจนวันหนึ่งเขาฟังเราออกเพียงแต่เขาพูดไม่ได้เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเขาพูดกลับมาเมื่อไหร่นะผมวิ่งคนแรกเลยต้นไม้ก็เหมือนกันเราก็คุยกับเขาโตดีๆนะออกดอกนะเชื่อไหมว่าเขาก็โอเคนะเขาก็ออกดอกให้แต่ไม่รู้เป็นเพราะว่าเราคุยกับเขาหรือเปล่านะ ไปแล้วหมากเม่าต้นนี้ของเรานะครับไม่ค่อยคุ้นเคยกับบรรยากาศแบบนี้สักเท่าไหร่เพราะปกติจะไปล้อมเข้ามาลงแต่ตอนนี้เนี่ยหมากเม่าของเราถูกล้อมไปอยู่บ้านใหม่เรียบร้อยแล้วต้นเขาใหญ่เหมือนกันเนาะทำไมตอนที่เขาอยู่ในที่เนี่ยไม่รู้สึกว่าเขาใหญ่บ๊ายบาย พอหลังจากหมากเม่าไปแล้วก็ต้องกบหลุมกันนะครับก็ยังดีว่ามันมีดินที่เราขุดเขาขึ้นมาหลุมเบ้อเร่อเลย เรียบร้อยโล่งหมดเลยตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนต่อไปนะครับว่าเราจะปรับภูมิทัศน์ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรยังไงมีให้ติดตามแน่นอนครับ